ตามจับแจ๊คจอมหื่นตระเวนก่อเหตุอนาจารลวนลามนักเรียนหญิงพบมีผู้เสียหายแล้ว 7 คนนะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชการสถานีประชาชนไทย PBS รายงาน ผู้สื่อข่าวโต๊ะอาชญากรรมของไทย PBS นะครับรายงานว่ากรณีนี้เนี่ยมาจากนักเรียนหญิงครูและก็ผู้ปกครองร้องเรียนว่ามีชายซึ่งมีพฤติกรรมน่าหวาดกลัวตระเวนก่อเหตุอนาจารตามลวนลามนักเรียนหญิงขณะที่ไปโรงเรียนครับพฤติการของผู้ก่อเหตุเนี่ยทำทีมาถามทางครับเมื่อนักเรียนหยุดคุยด้วยก็เข้ามาใกล้ล้วงกระโปรงหรือว่าจับหน้าอกนักเรียนแม้ว่าอยู่ในพื้นที่สาธารณะก็ตามพบก่อเหตุพื้นที่นางเลิ้งบางรักสำราญราษฎร์และก็ปทุมวันครับ ตำรวจนะครับได้ตั้งข้อกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกิน 15 ปีโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามและก็จับกุมตัวได้ที่ตำบลหนองดินแดงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ตรวจสอบประวัติพบว่าก่อเหตุอนาจารลักษณะเดียวกันเบื้องต้นใน 7 ครั้งด้วยกันครับ 1 คือพื้นที่สน.สำราญราษฎร์นะฮะ2พื้นที่สน.บางรักครับ3พื้นที่สน.บางรักเหมือนกัน4พื้นที่สน.นางเลิ้ง5พื้นที่สน.นางเลิ้ง6พื้นที่สน.ปทุมวันและ7นะครับพื้นที่สน.นางเลิ้งสังเกตดูนะครับว่าผู้ก่อเหตุมักจะไปในพื้นที่เดิมๆนะฮะ ในชั้นจับกุมนะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาโดยให้การว่าตนเองยอมรับว่าเกิดอารมณ์เวลาที่ขึ้นรถเมล์แล้วก็ได้เบียดเสียดกับเหล่าเด็กนักเรียนหญิงครับ และยิ่งชุดนักเรียนมีลักษณะรัดแน่นแนบเนื้อยิ่งเพิ่มความผื่นกระหายให้กับตัวเองโดยเมื่อได้สนทนากับเด็กนักเรียนหญิงร่างกายใกล้กันสัมผัสถึงกลิ่นเด็กสาวยิ่งทำให้มีอารมณ์ถึงขีดสุดว่าอย่างนั้น หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการลงมือล้วงไปที่อวัยวะเพศของเหล่าเด็กหญิงก่อนที่จะวิ่งหนีอ้างว่าที่ทำไปแบบนั้นเพราะว่าป่วยทางจิตแล้วก็ไม่ได้รับการรักษา หลังการจับกุมนะครับได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยครับ โดยในวันที่ 9 สิงหาคมนะครับเวลา 10:30 น.ครับทางตำรวจเองก็จะมีการร่วมซักถามผู้ต้องหาและสังเกตการกรณีที่ว่านักเรียนหญิงผู้เสียหายจำนวนหลายคนเนี่ยชี้ยืนยันตัวคนร้ายณสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งด้วยนะครับใครครับเป็นผู้เสียหายเรื่องของคดีนี้ให้คุณไปแจ้งความประสงค์ดำเนินการเอาผิดได้เลยนะฮะแล้วก็ต้องร่วมกันหาทางออกครับในเมื่อผู้ก่อเหตุเนี่ยมีการรับสารภาพแบบนี้เรื่องชุดที่ว่ามีการแนบเนื้อเราจะทำยังไงหาทางออกอย่างไรนะครับไม่ให้นักเรียนหญิงได้รับผลกระทบกับคนที่มีการก่อเหตุแบบนี้ต่อไปในอนาคตนะครับ